กลางเนินเขาสีเขียวแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์มีชื่อว่า เขากระโดง ดินแดนที่เงียบสงบ ปกคลุมด้วยต้นไม้และลมโบกไหวอย่างเป็นธรรมชาติ แต่เบื้องหลังของความสงบนั้น กลับซ่อนเรื่องราวการถือครองที่ดินที่ซับซ้อน กินระยะเวลานานนับศตวรรษ เขากระโดงเป็นพื้นที่ที่การรถไฟแห่งประเทศไทย อ้างสิทธิ์ว่าเป็นสมบัติของรัฐ โดยอาศัยพระราชกฤษฎีกาเมื่อปีพุทธศักราช 2462 ว่าที่ดินกว่า 5,000 ไร่ ได้ถูกเวนคืนไว้ใช้ในกิจการรถไฟ แต่ผ่านกาลเวลายาวนาน พื้นที่เหล่านี้กลับถูกออกเอกสารสิทธิ์ให้แก่เอกชนจนเต็มแนวสันเขา แม้คำพิพากษาจากศาลปกครองกลางและศาลฎีกา จะยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐ และให้กรมที่ดินดำเนินการเพิกถอนโฉนดที่ออกโดยมิชอบ แต่จนถึงปัจจุบัน การเพิกถอนโฉนดยังคงไม่เกิดขึ้น และกลับกลายเป็นเรื่องการเมืองที่ร้อนแรงในช่วงเวลานี้ ย้อนเวลากลับไปในช่วงต้นรัชสมัยรัชกาลที่ 6 พระราชกฤษฎีกาฉบับหนึ่ง ถูกประกาศใช้ในปีพุทธศักราช 2462 เพื่อเวนคืนที่ดินบริเวณภูเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์สำหรับใช้ในกิจการรถไฟแห่งสยาม โดยมีการกำหนดเขตพื้นที่ไว้อย่างชัดเจน กินพื้นที่ประมาณ 5,000 ไร่ ครอบคลุมภูเขา ป่าไม้ และลำธารบางส่วน ซึ่งในเวลานั้นยังไม่มีระบบรังวัดที่ทันสมัย แต่มีการระบุพิกัดโดยใช้หลักภูมิศาสตร์ เช่น ลำห้วย สันเขา และจุดสังเกตจากธรรมชาติ กาลเวลาผ่านไป การรถไฟแห่งประเทศไทยยังคงยืนยันสิทธิ์ในการถือครองพื้นที่ดังกล่าวมาโดยตลอด มีการออกเอกสารยืนยันโดยรัฐในหลายช่วงปี และระบุพื้นที่นั้นเป็นของรัฐมาโดยต่อเนื่อง แต่ในอีกด้านหนึ่ง กรมที่ดินซึ่งรับผิดชอบในการออกโฉนด กลับพบว่ามีการออกโฉนดเอกชนซ้อนทับพื้นที่เวนคืนหลายแปลง โดยเฉพาะในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา พื้นที่ที่ควรจะเป็นสมบัติของชาติ กลับแปรเปลี่ยนมือไปสู่เอกชนบางกลุ่มอย่างน่ากังขา ศาลปกครองกลางได้มีคำพิพากษาให้กรมที่ดินดำเนินการเพิกถอนโฉนดที่ออกโดยมิชอบในพื้นที่เวนคืนของการรถไฟ และในเวลาต่อมาศาลฎีกาก็มีคำพิพากษายืนตามนั้นว่า ที่ดินเขากระโดงเป็นพื้นที่ของรัฐที่ไม่สามารถออกโฉนดให้แก่เอกชนได้ ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคม กระแสสังคมเริ่มตั้งคำถามต่อกรณีที่กรมที่ดินยังคงเพิกเฉยต่อคำพิพากษาของศาลเกี่ยวกับที่ดินบริเวณเขากระโดง ทั้งที่คำวินิจฉัยได้ชี้ชัดถึงสิทธิของรัฐในพื้นที่ดังกล่าวอย่างไม่คลาดเคลื่อน วันที่ 21 กรกฎาคม
นายภูมิธรรมเวชยชัย
รองนายกรัฐมนตรีและรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ได้แถลงต่อสาธารณชนภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี โดยกล่าวถึงกรณีดังกล่าวว่า เป็นประเด็นที่ไม่อาจปล่อยให้ค้างคาใจประชาชนและภาคสังคมได้อีกต่อไป เขากล่าวอย่างชัดเจนว่า ได้สั่งการให้นายพรพจน์อธิบดีกรมที่ดิน ชี้แจงเหตุผลว่าเหตุใดจึงไม่ดำเนินการเพิกถอนโฉนดตามคำสั่งศาล และให้ระยะเวลาชี้แจงภายใน 7 วัน โดยต้องแสดงให้เห็นถึงความถูกต้องตามหลักกฎหมาย และความโปร่งใสในการพิจารณาของคณะกรรมการชุดก่อน คำสั่งนี้ไม่ใช่การใช้อำนาจโดยไร้เหตุผล แต่เป็นการย้ำถึงภารกิจของรัฐบาลในการยึดหลักนิติรัฐ ความยุติธรรม และความสุจริตในการบริหารราชการแผ่นดิน หากภายใน 7 วันยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนว่า การไม่เพิกถอนโฉนดนั้นตั้งอยู่บนฐานข้อกฎหมายใด รัฐบาลจะดำเนินการขั้นถัดไปทันที โดยในกรอบเวลาไม่เกิน 15 วัน จะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงขึ้นใหม่ เพื่อสอบสวนการดำเนินการของกรมที่ดิน รวมทั้งการตรวจสอบแนวเขต รังวัดที่ดิน และแผนที่จากหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง เพื่อยืนยันความถูกต้องของเอกสารสิทธิ์ การแต่งตั้งคณะกรรมการ 7 คนครั้งนี้ ถูกสังคมจับตามองว่าเป็นหมากเดินต่อไป ที่จะชี้ชะตาความโปร่งใสในวงราชการไทย ว่าจะกล้าหาญพอที่จะยืนหยัดบนหลักนิติรัฐ และคืนความชอบธรรมให้กับผืนแผ่นดินที่ควรจะเป็นของประชาชนทุกคน เมื่อคำสั่งให้ชี้แจงภายใน 7 วันเดินทางมาถึงช่วงสุดท้าย สายตาทั้งประเทศต่างจับจ้องมายังกรมที่ดิน และตัวบุคคลที่เป็นศูนย์กลางของเรื่องนี้ นั่นคือ นายพรพจน์อธิบดีกรมที่ดิน ผู้ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในการพิจารณาและลงนามเพิกถอนโฉนดที่ดินในพื้นที่เขากระโดง
นายภูมิธรรมเวชยชัย
รองนายกรัฐมนตรีได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่า รัฐบาลไม่มีความประสงค์จะกลั่นแกล้งหรือแทรกแซงการทำงานของหน่วยงานราชการ แต่ในขณะเดียวกัน รัฐบาลมีหน้าที่โดยตรงในการรักษาหลักนิติรัฐ และต้องตอบคำถามต่อสังคมว่า เหตุใดคำพิพากษาศาลจึงไม่ถูกนำไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ในช่วงเวลานั้นได้มีการเปิดเผยว่ามีการประชุมลับภายในกรมที่ดินหลายครั้ง เพื่อหาข้อสรุปในการเขียนคำชี้แจง และมีการขอขยายเวลาชี้แจงอย่างไม่เป็นทางการ ท่ามกลางแรงกดดันจากทั้งภาคประชาชน สื่อมวลชน และนักกฎหมายจำนวนมาก ในอีกฟากหนึ่ง คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้ง 7 คนที่ได้รับการแต่งตั้งโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เริ่มประชุมอย่างต่อเนื่อง พร้อมเรียกเอกสารจำนวนมากจากกรมที่ดิน รวมทั้งข้อมูลจากการรถไฟแห่งประเทศไทยประกอบการพิจารณา แม้จะมีความพยายามจากฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการยื้อเวลา หรืออ้างเหตุผลทางเทคนิค แต่รัฐบาลยืนกรานว่า หากผลการตรวจสอบระบุว่า การไม่เพิกถอนโฉนดนั้น เป็นการกระทำที่ขัดต่อกฎหมาย หรือเป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามคำพิพากษาของศาล อธิบดีกรมที่ดินจะต้องถูกโยกย้ายออกจากตำแหน่งชั่วคราว เพื่อเปิดทางให้การตรวจสอบดำเนินไปอย่างอิสระและปราศจากการแทรกแซง นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญของเรื่องนี้ เพราะหากการโยกย้ายเกิดขึ้นจริง นั่นหมายถึงการแสดงออกถึงเจตนารมณ์ของรัฐบาลในการไม่ประนีประนอมกับความไม่ถูกต้อง และพร้อมเผชิญหน้ากับกลุ่มอำนาจใด ๆ ก็ตาม ที่พยายามบิดเบือนสิทธิของรัฐ ในขณะที่ผลการตรวจสอบชี้ว่าคำชี้แจงของกรมที่ดินมีความถูกต้องตามหลักกฎหมาย รัฐบาลก็พร้อมที่จะยุติเรื่องนี้ และประกาศจุดยืนว่าได้ปฏิบัติตามหลักกระบวนการยุติธรรมอย่างเคร่งครัด ดังนั้น เส้นตายที่ถูกกำหนดไว้ไม่ใช่เพียงจุดสิ้นสุดของเวลานับถอยหลัง แต่หากเป็นเส้นแบ่งสำคัญระหว่างการรักษากฎหมาย กับการปล่อยผ่านความไม่โปร่งใสที่เคยฝังรากลึกในระบบราชการไทย